เมื่อเด็กหนุ่มไปเจอเข้ากับกางเกงวิเศษที่สามารถหยิบเงินออกมาจากกระเป๋าได้ไม่จำกัดจากเด็กคนจนๆสู่เศรษฐีพันล้านชีวิตของเขาจะเป็นยังไงต่อไปถ้าจะรวยกันขนาดนี้สวัสดีครับอยู่กับพวกเราช่อง LOMO และวันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง The Boy with Golden Pants ให้เสียงภาษาไทยโดยจันทบุรีเปิดเรื่องขึ้นมาพบกับแมทเด็กหนุ่มผมทองเขาอาศัยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งกับพ่อและแม่ของเขาฐานะครอบครัวของแมทนั้นก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรกันขนาดนั้นแมทมีเพื่อนสนิทอยู่หนึ่งคนเขาก็มีชื่อว่าเดวิดในทุกๆวันแมทและเดวิดจะต้องออกไปทำงานที่สุสานด้วยกันเพื่อหารายได้เสริมในช่วงที่ว่างๆแมทเขาก็แอบชอบผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเธอก็มีชื่อว่าลิวิวซึ่งเธอก็ทำงานอยู่ที่สุสานด้วยเช่นกันในวันนั้นเองหลังจากที่แมททำงานเสร็จเขาก็ได้ไปรับเงินกับลุงที่เป็นหัวหน้าจากนั้นทั้งสองก็ได้พากันไปเล่นน้ำเพื่อผ่อนคลายความร้อนสักหน่อยมันช่างร้อนซะเหลือเกินทำงานมาเหนื่อยๆพอทั้งคู่ไปถึงก็รีบกระโดดน้ำลงไปในทันทีระหว่างที่กำลังเล่นน้ำอยู่เนี่ยทั้งคู่ก็ได้ถอดเสื้อผ้าทิ้งไว้ที่ข้างบนในจังหวะนั้นก็มีแก๊งเด็กเปรตได้มาขโมยเสื้อผ้าของเดวิดหนีกลับบ้านไปทำให้เดวิดเนี่ยไม่มีเสื้อผ้าใส่ในตอนกลับเดวิดจึงเลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาเขาเดินไปที่กองขยะแล้วก็คุ้ยหาเสื้อผ้าที่มันสามารถเอามาใส่แทนได้ระหว่างนั้นแมทก็เหลือบไปเห็นกางเกงแปลกๆมันถูกวางเอาไว้อยู่บนถังน้ำมันแมทเห็นแบบนั้นก็รู้สึกว่ามันเท่ดีจังเขาก็ได้เดินไปหยิบมันดูแล้วก็ใส่ไปในทันทีแถมยังทิ้งกางเกงตัวเก่าไว้ตรงนั้นอีกด้วยเช่นกันจากนั้นทั้งสองก็พากันไปที่ร้านหนังสือการ์ตูนแมทอยากได้หนังสือการ์ตูนเล่มนั้นเขาจึงถือมันเพื่อไปจ่ายเงินแต่ก็ลืมไปว่าตัวเองนั้นก็ไม่ค่อยจะมีเงินสักเท่าไหร่นักแมทก็เลยจะขอติดเอาไว้ก่อนนะแต่เจ้าของร้านเนี่ยก็ไม่ให้แมทก็เลยต้องจ่ายมันอยู่ดีแต่เอ๊ะลืมไปว่าเพิ่งถอดกางเกงตัวเก่าออกไปนี่นาเงินมันก็อยู่ในนั้นแต่เมื่อแมทได้ลองล้วงกระเป๋ากางเกงไปดูก็เท่านั้นแหละถึงต้องกลับพังงะเงินมันออกมาจากไหนกันวันนี้จกไปรอบแรกก็ยังแค่สงสัยก็เลยขอลองจกไปอีกทีเงินมันก็ออกมาอีกใบแล้วจ้าซึ่งนั่นก็ทำเอาทั้งแมทและเดวิดที่ยืนดูอยู่เนี่ยก็งงไปเลยคนละหนึ่งแมทจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ออกมาจากร้านหนังสือการ์ตูนแมทก็ยังสงสัยอยู่เลยว่าเงินมันออกมาจากไหนกันนะเดวิดก็ได้ถามแมทไปว่านายไปเอาเงินมาจากไหนกันน่ะแมทก็บอกว่าฉันก็ไม่รู้ฉันแค่จกกระเป๋าลงไปเงินมันก็ออกมาแล้วน่ะหรือว่านี่มันจะเป็นกระเป๋าวิเศษจากพระเจ้ากันนะใช่ครับเมื่อทั้งคู่รู้ว่ามีกระเป๋าวิเศษอยู่ในตัวทั้งคู่ก็ไม่รอช้าก็รีบพากันปั่นจักรยานไปที่ห้างสรรพสินค้าในทันทีแมทและเดวิดก็พากันช้อปปิ้งอย่างบ้าคลั่งซื้อของเล่นที่อยากได้ซื้อขนมที่อยากกินแถมยังซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุดด้วยอีกต่างหากเมื่อถึงเวลาไปจ่ายเงินพนักงานแคชเชียร์ก็ต้องถึงกับอึ้งไอเด็กสองคนนี้มันไปเอาเงินมาจากไหนกันวะรวยชิบหายเลยและยังไม่พอพวกเขายังเรียกใช้บริการรถหรูให้มาขนของเล่นกลับบ้านไปด้วยอีกต่างหากระหว่างที่ทั้งคู่กำลังนั่งอยู่ในรถเนี่ยทั้งคู่ก็มีความสุขมากๆเลยทีเดียวเชียวเปิดหน้าต่างรถโชว์ไอ้พวกเด็กเปรตที่มันเอาเสื้อผ้าของเดวิดไปซ่อนไอ้พวกนั้นก็เหวอไปเลยสิครับจังหวะนี้แม่งโคตรเท่เลยเพื่อนไปเอามาจากไหนกันวะ จากนั้นทั้งคู่ก็พากันไปที่ร้านอาหารแล้วก็สั่งทุกเมนูในร้านมากินอย่างจัดเต็มเมื่อกินอิ่มแล้วทั้งคู่ก็กลับมาที่บ้านเล่นเกมด้วยกันที่บ้านอย่างสนุกสนานก่อนที่พ่อของพวกเขาจะกลับเข้าบ้านมาแมทและเดวิดก็เลยต้องรีบเอาของเล่นต่างๆที่พวกเขาซื้อมารีบเอามันไปซ่อนไว้ซะก่อนเวลาต่อมาแมทก็กลัวว่าจะมีใครมารู้เรื่องนี้เอาทั้งสองก็ได้คุยปรึกษากันและตกลงกันว่าพวกเราจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับไม่ให้ใครรู้อย่างเด็ดขาดตัดภาพมาที่ชายคนหนึ่งเขาเนี่ยก็ได้ไปแจ้งกับตำรวจว่าเงินที่เขาได้เก็บมันเอาไว้ในกระเป๋ามันได้หายไปหายไปยังไงก็ไม่รู้เช่นกันดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วมันก็ไม่มีโจรเข้ามาขโมยเลยสักคนในเช้าวันต่อมาแมทและเดวิดก็ได้หยิบเงินออกมาจากกระเป๋าเป็นจำนวนมากทั้งคู่ก็เล่นโปรยเงินอยู่ในห้องอย่างสนุกสนานโดยไม่รู้เลยว่าเงินพวกนั้นมันมาจากไหนกันนะในเวลาต่อมาก็มีกลุ่มชายแปลกหน้าได้ออกมาตามหากางเกงวิเศษตัวนั้นพวกเขาเดินหากันแถวๆที่แมทและเดวิดเคยไปเล่นน้ำด้วยกันซึ่งก็ไปเจอเข้ากับกางเกงของแมทที่ได้ถูกถอดทิ้งเอาไว้และในกระเป๋ากางเกงมันก็มีบัตรประชาชนของแมทอยู่ซะด้วยทำให้พวกเขารู้เลยว่าใครเป็นคนเอากางเกงตัวนั้นไปตัดภาพกลับมาที่ทั้งสองขณะที่พวกเขากำลังทำงานอยู่ที่สุสานโดยความขี้เกียจจึงได้ปิ๊งไอเดียขึ้นมาพวกเขาก็ได้ไปจ้างคนงานให้มาทำงานที่สุสานแทนโดยแมทและเดวิดเนี่ยก็นั่งกินขนมดูอย่างสะใจกูไม่ต้องเหนื่อยต่อไปแล้วโว้ยชาตินี้ในจังหวะนั้นลิวิวก็ได้มารู้ความลับของทั้งสองเธอเนี่ยก็เลยบอกว่าเสกเงินมาให้ฉันสิไม่งั้นฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกกับทุกคนนะทางด้านของแมทและเดวิดก็เลยจำเป็นต้องเสกเงินให้กับเธอพวกเขากลับมาที่บ้านแล้วก็นั่งจกกระเป๋าเอาเงินมันออกมาใส่กระเป๋าใบใหญ่เพื่อเอาไปให้กับเธอนั่นเองครับต่อมาขณะที่แมทกำลังนอนอ่านหนังสือการ์ตูนอยู่ในห้องพ่อของเขาก็ได้เดินเข้ามาพูดคุยเหมือนปกติแต่จู่ๆเนี่ยโทรศัพท์ของแมทก็มีเสียงดังขึ้นมาทำให้พ่อจับได้ว่าแมทนั้นแอบไปซื้อโทรศัพท์ใหม่มานั่นเองครับซึ่งพ่อก็คิดว่าแมทเนี่ยคงไม่มีเงินเอาไปซื้อมาหรอกมันแพงจะตายพ่อคิดว่าแมทไปขโมยมันมาซึ่งนั่นก็ทำเอาแมทของเรางอนไปอีกหนึ่งแมทเขาก็เลยวิ่งออกจากบ้านไปแมทก็มานั่งซึมๆเงาๆอยู่ที่ข้างถนนโดยมีคนไร้บ้านนั่งอยู่เป็นเพื่อนแมทพยายามปรึกษากับคนไร้บ้านว่าควรจะบอกเรื่องนี้กับพ่อดีหรือเปล่านะคนไร้บ้านก็เลยบอกว่าครอบครัวคือสิ่งที่ดีที่สุดแมทก็เลยไม่รู้ว่าจะตอบแทนยังไงดีเขาก็เลยจกเงินออกมาจากกระเป๋าเป็นจำนวนมากเพื่อซื้อหมาของคนไร้บ้านต่อแต่คนไร้บ้านเนี่ยเขาก็ไม่อยากได้เงินก็เลยวิ่งตามไปหาแมทแต่ในระหว่างที่วิ่งไปอยู่เนี่ยก็ดันมาโดนรถชนก่อนซะงั้นแมทเห็นแบบนั้นก็เลยปั่นจักรยานหนีไปในทันทีในเวลาต่อมาแมทก็เลยมาปรึกษากับพวกเพื่อนๆว่าจะเอายังไงกับเรื่องนี้ดีลิวิวจึงได้แนะนำว่าให้แมทเนี่ยไปจ่ายเงินชดเชยให้กับชายไร้บ้านคนนั้นซะหลังจากที่ชายไร้บ้านออกมาจากโรงพยาบาลแมทก็ได้ส่งรถหรูให้ไปรับเขาแล้วก็ให้พามาส่งที่โรงแรมที่แพงที่สุดและเมื่อมาถึงเขาก็ได้เจอกับแมทและเพื่อนๆแมทก็ได้เอาน้องหมามาส่งคืนพร้อมกับขอโทษชายคนนั้นไปจากนั้นก็พาลงไปกินอาหารเกรดพรีเมียมที่เขาไม่เคยกินชายคนนั้นก็ดีใจเอามากๆเลยเพราะทั้งชีวิตเขาก็ไม่เคยได้กินอะไรแบบนี้มาก่อนซึ่งนั่นก็ทำให้แมทเนี่ยรู้สึกสบายใจมากขึ้นกว่าเดิมที่เขาได้ชดเชยให้กับชายคนไร้บ้านไปเรียบร้อยแล้วต่อจากนั้นแมทก็ได้พยายามทำความดีต่างๆโดยการนำเงินไปมอบให้กับคนไร้บ้านแจกขนมให้กับเด็กๆที่อยู่ข้างถนนพวกเขารู้สึกอิ่มอกอิ่มใจเมื่อได้ทำสิ่งพวกนี้เมื่อกลับมาที่บ้านพวกเขาก็ได้หาข้อมูลเกี่ยวกับเด็กในประเทศที่ขาดแคลนทรัพยากรในการดำเนินชีวิตต่่างๆจากนั้นแมทก็ได้เสกเงินออกมาเป็นจำนวนมหาศาลแล้วก็ทำการจัดแพ็คใส่ซองเป็นอย่างดีจากนั้นพวกเขาก็เอามันไปส่งตามตู้ไปรษณีย์เด็กๆพวกนั้นก็จะได้รับเงินส่วนนี้ไปจากเขานั่นเองครับตัดภาพมาที่กลุ่มชายแปลกหน้าที่ออกมาตามหาแมทในตอนนี้พวกเขาก็ได้รับที่อยู่ของแมทจากเด็กๆแถวนั้นข่าวทางทีวีก็เริ่มออกอากาศไปทั่วแล้วนักข่าวก็แจ้งว่าเงินในธนาคารอยู่ดีๆมันก็ได้หายไปโดยไร้สาเหตุจนสุดท้ายแมทก็ได้บอกกับพ่อตัวเองว่าเขามีกางเกงวิเศษที่สามารถหยิบเงินออกมาจากกระเป๋าได้ซึ่งนั่นก็ทำให้พ่อเขารู้เลยว่าเงินธนาคารมันไม่ได้หายไปไหนแมทนั่นเองที่เป็นคนเอาเงินนั้นออกมาใช้และในคืนนั้นเองพ่อของแมทก็ถูกคนพวกนั้นมาจับตัวไปแต่ดีที่แมทสามารถหนีออกมาได้ทันเขาก็รีบปั่นจักรยานไปบอกเพื่อนสนิทของเขาในทันทีทางด้านของตำรวจก็ได้เปิดดูกล้องวงจรปิดตามห้างต่างๆพวกเขาก็รู้แล้วว่าตอนนี้แมทเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้นั่นเองครับจากนั้นกลุ่มของแมทก็ได้วางแผนที่จะไปช่วยเหลือพ่อของเขาเขาก็ได้ใช้เดวิดเนี่ยเป็นตัวล่อให้คนพวกนั้นมาจับตัวไปโดยได้ทำการติดเครื่อง GPS ไว้กับตัวของเดวิดเพื่อที่แมทจะได้ตามไปยังตำแหน่งของพ่อในเวลาต่อมาแมทก็ได้ไปใช้ให้คนไร้บ้านเนี่ยมาขับรถให้กับเขาเพื่อออกไปตามหาพ่อระหว่างที่กำลังขับรถอยู่บนถนนนั้นจู่ๆก็มีด่านตำรวจตั้งสกัดจับพวกเขาคนไร้บ้านก็เลยต้องพาขับหนีเข้าไปในป่าแต่ทว่าตำรวจก็ไล่ตามมาติดๆคนไร้บ้านก็เลยอาสาจะขับรถเป็นตัวล่อตำรวจให้เองโดยให้แมทและรีวิวลงไปจากรถจากนั้นทั้งสองก็พากันวิ่งหนีไปที่ทางรถไฟพวกตำรวจอีกกลุ่มก็ได้ตามมาเช่นกันหนีกันได้อยู่สักพักแมทและรีวิวก็วิ่งไปเจอกับทางตันทั้งสองก็เหลือบไปเห็นกองซากไม้อยู่พอดีทั้งสองจึงรีบพากันไปหลบที่ใต้เศษซากพวกนั้นตอนแรกก็เกือบจะโดนจับได้แต่ตำรวจอีกคนก็คิดว่าทั้งสองเนี่ยหนีออกไปอีกทางหนึ่งซึ่งนั่นก็ทำให้ทั้งคู่เนี่ยรอดไปได้อย่างหวุดหวิดจากนั้นพวกเขาก็เดินทางไปถึงยังตำแหน่งที่พ่อของแมทนั้นถูกจับเอาไว้คนพวกนั้นก็ได้ออกมาต้อนรับเป็นอย่างดีแมทเนี่ยก็เสนอข้อแลกเปลี่ยนไปว่าให้นำตัวพ่อและเดวิดออกมาเดี๋ยวเขานั้นจะส่งกางเกงคืนให้ไม่งั้นก็จะเผากางเกงแม่งตรงนี้เลยเลือกเอาสักอย่างหนึ่งไอ้คนพวกนั้นก็เลยต้องทำตามแผนของแมทพวกมันก็ยอมปล่อยพ่อกับเดวิดไประหว่างที่แมทกำลังเดินเอากางเกงไปส่งอยู่นั้นก็โดนคนพวกนั้นเนี่ยเหลี่ยมเข้าให้มันพยายามจะจับตัวของแมทเอาไว้แต่โชคดีที่ชายไร้บ้านขับรถมาช่วยไว้ได้ทันในจังหวะที่พวกมันกำลังงวงเงียกันอยู่แมทก็ได้หยิบกางเกงวิเศษติดมือกลับมาด้วยเช่นกันจากนั้นพวกเขาก็ได้ขับรถหนีออกไปพวกมันก็ตามมาติดๆสุดท้ายคนไร้บ้านก็พลาดท่าถูกยิงเข้าให้แมทและพวกเพื่อนๆจึงต้องรีบวิ่งหนีต่อไปพวกเขาวิ่งเข้าไปในโรงหลอมเหล็กจนแมทเนี่ยก็วิ่งไปถึงทางตันหัวหน้ามาเฟียก็ขู่จะยิงแมทให้ตายตรงนี้เลยถ้าไม่ยอมเอากางเกงมาให้ในจังหวะนั้นพ่อก็วิ่งเข้ามาสอยหัวหน้ามาเฟียจากด้านหลังต่อสู้กันไปสักพักพ่อก็พลาดท่าให้กับมันแต่ทว่ามันก็ดันทำปืนตกซะนี่ไงแมทก็เลยได้ไปหยิบปืนขึ้นมาแล้วก็จ่อไปที่หัวหน้ามาเฟียบอกให้มันปล่อยพ่อเดี๋ยวนี้เพื่อแลกกับกางเกงจากนั้นพวกตำรวจก็แห่กันเข้ามาทางด้านของตำรวจก็พยายามบอกให้พ่อของแมทเนี่ยส่งกางเกงมาให้กับเขาแต่ในจังหวะนี้พ่อก็ไม่ไว้ใจใครเลยสักคนเขาก็เลยได้ตัดสินใจโยนกางเกงลงไปในทันทีกางเกงก็ถูกเผาไหม้ไปต่อหน้าต่อตาทุกคนหลังจากนั้นพวกเขาก็ถูกตำรวจจับไปดำเนินคดีในทางต่อไป เวลาต่อมาสำนักงานข่าวก็ได้รายงานว่าแมทและกลุ่มเพื่อนๆเนี่ยได้เอาเงินส่วนนั้นไปบริจาคให้กับคนยากไร้ ซึ่งนั่นก็เป็นการทำความดีอย่างหนึ่ง แมทและเพื่อนๆจึงถูกปล่อยตัวออกมาโดยไร้ซึ่งคดี พวกเขาก็ได้ลงหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งและกลายเป็นคนดังในทันที และหนังก็ได้ตัดจบลงไปอย่างสวยงาม ถ้าหากว่าคุณมีกางเกงวิเศษที่สามารถเสกเงินออกมาใช้ได้อย่างไม่จำกัด คุณจะเลือกใช้มันยังไง ลองคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาอ่าน